สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นล่างนะคะแบบห้าตัวนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะแล้วก็ประมวลผลด้วยโปรแกรมนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะเด่นล่างนะคะแบบห้าตัวนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะสถิตินะคะน่าจะประมาณแปดสิบห้างวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะสมาชิกที่มีโปรแกรมรันของอภิโชคนะคะสามารถแคปเอาไปวางได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักพัน หน่วยบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกแปด เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกห้า เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าตัวแรกห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวก สองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะเราจะได้นะคะ เด่นล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะห้าหกเก้าหนึ่งสอง สูตรที่สองนะคะเราจะใช้หลักร้อยบนสิบบนสามครั้ง หน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหกครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะเด่นล่างในสูตรที่สองนะคะสี่หกแปดเก้าศูนย์ สูตรที่สามนะคะเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหลักพัน หน่วยบนสี่ครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อย ท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวก แปดเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เราจะได้นะ เด่นล่างในสูตรที่สามนะคะ สี่เก้าศูนย์สองสาม สูตรที่สี่นะคะ เราใช้หลักแสนหลักพันสองครั้ง สิบบนสองครั้ง หน่วยบนสองครั้ง สิบล่างสองครั้ง หน่วยล่างสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง และบวกค่าคงที่สาม หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสอง เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะ เด่นล่างในสูตรที่ สี่นะคะ ห้าหกแปดเก้าศูนย์ สูตรที่ห้าเราจะใช้ หลัก หมื่นหลักพันสองครั้ง ร้อยบนสองครั้ง สิบบน ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง และบวกข้างที่สอง แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะ เด่นล่างในสูตรที่ห้านะคะ เก้าศูนย์สองสามสี่ ครบแล้วนะคะ ทั้งห้าสูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ห้าหกเก้าหนึ่งสอง สี่หกแปดเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์สองสาม ห้าหกแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สองสามสี่นะคะ แต่ว่าแอดปริ้นมาแค่ห้าสิบงวดนะคะ จริงๆเดินยาวแปดสิบงวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ ห้านะคะ มีสองสูตร หก มีหนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ตัวที่ชนกันนะคะ ห้าสูตรนะคะก็คือเก้าส่วนตัวที่ชนสี่สูตรนะคะก็คือศูนย์ แอดก็จะให้เด่นแบบนี้นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ย อ่าพอเป็นตัวเลขนะคะหลายๆหลักเนี่ยเอามาชนกันบางทีตัวชนก็ไม่มานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าในงวดนี้เนี่ย เก้ากับศูนย์นะคะน่าจะมาที่ข้างล่างก็เลือกนำไปเสี่ยงได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเลขเด่นในงวดนี้เนี่ยเก้ากับศูนย์นะคะก็ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะแต่อีกตัวหนึ่งที่แอดก็ชอบชอบนะคะก็คือหกกับสามนะคะฉะนั้น จะมาตัวไหนเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเก้าศูนย์ในตัวชนก็สามารถเลือกนำไปเป็นตัวเด่นล่างได้นะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะถ้าโปรแกรมประมวลผลนะคะ ห้าสูตรเนี่ยจะวิเคราะห์สี่สูตรนะคะเพราะว่ามีสูตรที่ได้ตัวเลขซ้ำกันนะคะก็คือชุดนี้นะคะสี่เก้าศูนย์สองสามอันนี้เก้าศูนย์สองสามสี่นะคะโปรแกรมก็จะประมวลผลนะคะเป็นแค่สี่สูตรนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 นะคะสิบเก้าคู่ชุดไปกลับนะคะสำหรับโปรแกรมประมวลผลนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะแอดจะไฮไลท์ให้นะคะตามการวิเคราะห์ของแอดนะคะว่า ตัวที่แอดคาดเดานะคะว่าน่าจะมีให้เห็นนะคะในสองตัวล่างนะคะก็คือคู่ชุดนะคะศูนย์ เก้านะคะ สาม หกนะคะ สี่ ห้านะคะ สี่ หกนะคะ แอดเลือกแค่นี้แล้วกันนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะอาจจะชอบชุดนะคะที่แอดไม่ได้ไฮไลท์ให้ก็ได้นะคะก็ลองเลือกนะคะถ้าหากว่าโปรแกรมประมวลผลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะกับที่ เราเอาไปเทียบชนนะคะบางที ตัวที่ประมวลผลเข้านะคะบางทีตัวที่เทียบชนเข้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะต้องเป็นคนนะคะวิเคราะห์นะคะตัดสินใจเอาเองนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบแบบไหนนะคะถ้าคิดว่าชุดประมวลผลสิบเก้าคู่ชุดนี้นะคะ เยอะเกินไปนะคะก็เลือกนะคะตัวเด่นนะคะเก้ากับศูนย์เลือกนำไปพิจารณาก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ